อำเภอชำนิ ไปไหน แต่รถไฟ เฝ้าป้ายให้ด้วยนะ เฝ้าป้ายให้ด้วย เหรอ ฮะ โอ้ย ห้ามม่วงนะมึง ถึงบ้านอยู่นี่เอง โอ้ยพรุ่งนี้ผมก็ไปอยู่
เสียวนา
จะปาป้าย
อ๋อเสียวนานี่ไหม ให้เห็นหน้าผมจะชัดหน่อยแม่ผมดูอยู่นะ ตอนผมนอน
พรุ่งนี้ผมก็ไปวัดนะครับ อำเภอชำนิ ถึงปูนแล้วถึงปูนแล้ว เดี๋ยวมัดทั้งหลังเขาก็ได้พ่น ตอนนั้นมัดไปเลย อำเภอรำปลายมาศ ตลาดของถมบ้านหม้อสองของเจ๊ปุ๊กนะครับ ของเจ๊ปุ๊ก เอาไหมตัวไหม ความดันบ่ความดันดิ <coughs> ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกาครับ จัดป้ายประชาสัมพันธ์งาน วันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ ที่วัดป่าอัมพวันวันนี้ก็มาวางป้ายที่ อำเภอลำปลายมาศ คลองถม2นะครับ ก็ ต่างคนต่างทำหน้าที่ครับ <coughs> มันจะได้เสร็จเร็วนะครับแล้วก็ระยะทางอีกยาวไกลครับ วันนี้ก็น่าอยู่ประมาณสัก7 อำเภอ ของบุรีรัมย์นะครับ อำเภอละ1ป้ายนะครับ ก็ต้องเตรียมพื้นที่ <coughs> เป็นโครงไม้ยูคาครับแล้วก็ มันก็ประกอบง่ายทำง่ายแล้วก็ขนง่ายดูท้ายรถครับ <coughs> ยัดมาอย่างเดียวครับ รถเรานี่ยัดมาอย่างเดียว นะครับ เต็มท้ายรถนี่แหละครับ อุปกรณ์ก็ไปหาด้านหน้านะครับ ขนาดลาวยังงงลาวเลย จะไม่บอกไทย
หัวมันลงนะ
เดี๋ยวดูขนาดป้ายก่อน ขาแรกยัดใส่มัดใส่เสาไฟเลยสอด ก็ ทุกอย่างมันก็เป็นบัตรการกุศลนะครับบัตร120 บาท ปัจจัยที่ได้เราก็มา ร่วมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปีนี้เราก็โควต้าเหมือนเดิม3หลัง นะครับแล้วก็มีกองทุนอีกหลายกองทุนครับที่ขอความอนุเคราะห์ นะครับถึงจะได้ช่วยได้ไม่มากนะครับแต่ก็เงินปัจจัยทุกบาททุกตังก็อยู่ในเรื่องของงานการกุศลหมดทั้งนั้นเลยครับ เรื่องเตียงบ้างเรื่องโลงบ้าง ทุกบาททุกตังมันก็อยู่ในส่วนของ งานกุศล นะครับเพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องในจังหวัดบุรีรัมย์ ฉะนั้นส่วนเรื่องเตียงเรื่องโลงนะครับก็ได้จากปัจจัยจาก การชมมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับเป็นหมอลำสร้างบ้านปีที่2นะครับอุปกรณ์ต่างๆจะเป็นอุปกรณ์ในการซ่อมเตียงก็นี่แหละครับ ฉะนั้นมันเลยกลายเป็นทุกอย่างมันรวมอยู่ใน บัตรการกุศลทั้งนั้นฉะนั้นก็พี่น้องก็ฝากร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อุดหนุนบัตรการกุศลกันนะครับเดี๋ยวทางวัด ก็จะได้แจ้งประชาสัมพันธ์ในส่วนของบัตรการกุศลตอนนี้ยังไม่ได้พิมพ์เลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาว่าง นะครับลงพิมพ์ก็ไม่นานสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จ มันจะยากกับเวลาที่เอาบัตรออกไปในพื้นที่ต่างๆนี่แหละครับมันจะนานหน่อย ว่าจะวางแผนยังไง เดี๋ยวต้องคุยกับทีมงานฝ่ายบริหารก่อนนะครับ
ตัวมีแต่ตัวได้บ้าง ไม่มีแค่ตัวเลยได้
โอเคแล้วสำนักละตอกเลย เอาเลยครับ <coughs> ทั้งๆเขามีลวดอยู่ด้วยนะลวดเก่า ไอ้ป้อม คือบอกไฟเอา พันเสาหรือเปล่าโอเค ดูไม่ยันถึงข้องทางคุณบอพะตอ โอ้พอดี <coughs> ยันอันเดียวก็พอแล้วเพราะตอนนี้มันมาเทิงๆใส่เสาไฟ ลงมาตำอีกก็ได้ มันได้ยืดไกลๆ บ่ ได้บ่ แล้วไหนแข็ง ตันทางน้ำเขาบ่ เอาเทิงๆกันละ เบี่ยงไปข้างเลยแมน นั่นแหละไปทั้งไม่คอดนะ โอเคครับ อำเภอลำปลายมาศนะครับ โนนดินแดงละหารทราย สุดท้ายน่าจะเป็นประโคนชัย ถ้าทำเวลาได้นะครับ พอดูแล้วน่าจะอยู่ประมาณป้ายละ30 นาทีแต่ระยะทางมันไกลครับแต่ละอำเภอ ใช้เวลาครับตอนนี้ถึงบ้านเฮ้ยมะม่วง เยยม่วง ใช่พี่น้องไปเอาบุญด้วยกันครับ อย่าลืมซื้อบัตรการกุศลนะครับ120 บาท มีคนถามว่ามี จุดทำบุญอย่างอื่นไหมทำบุญตักบาตร108ไหมพระประจำวันไม่มีครับ ตอบไปเลยครับไม่มีครับ ถ้ามีกับคนทำหน้าที่ดูแล ไม่ได้ดูหมอลำครับ จุดประสงค์ไปดูหมอลำด้วยกันครับแค่นั้นพอ และไม่ต้องบ่นนะครับว่าไม่ได้ดูหมอลำ ดังนั้นการกุศลรอบนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วงใหญ่เต็มวง ประมาณนี้ อ๋อซินฟรี น้องหงครับน้องหง นะครับวันนี้หนองหงส์นะครับ ปีที่แล้วเราก็มาตั้งที่เดิมนี่แหละครับแอบฝากเขาไว้เหมือนเดิม ปีที่แล้วเราก็ฝากครับ ปีนี้เราก็ฝากครับ ป้ายเขาใหญ่ขอฝากด้วยนะครับลูกนิมิต <laughs> ฝากลูกนิมิตไว้นี่แหละ อันนี้อำเภอที่3ดูข้างบนข้างล่างให้มันเสมอกัน โอเค ได้ ดึงเลยนะครับ ก็แดดๆอย่างนี้แหละครับแดดๆอย่างนี้แหละ เมื่อเช้าเราก็ในเขตอำเภอนางรองครับตามป้าย และทีนี้ก็ฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกต่อครับ ฉะนั้นวันนี้ส่วนใหญ่งานเตียงเราก็โยนไปทางรบสต และก็กิ่งกาชาดให้รับเป็นผู้ประสานนะครับ ฉะนั้นท่านใดสนใจเรื่องเตียงก็ไปประสานที่กิ่งกาชาดหรือรบสตได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางวัดก็ เดี๋ยวเสร็จธุรกิจก็คงจะได้ ดำเนินการต่อ อันนี้ที่อำเภอหนองหงส์นะครับที่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองหงส์ตรงสามแยกนะครับหน้าโรงเรียนมัธยม ปีที่แล้วเราก็เอาข้าวสารนะครับมาช่วยสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่ไม่ได้แสดงครับเพราะว่าฝนตก ย้ายที่ก็ลงไม่ได้ฉะนั้น ปีนี้ก็เลย เหมือนเดิมครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิม เหตุผลเพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยๆก็ถือว่าร่วมบุญด้วยกันนะครับ อยู่วัดก็เตรียมสถานที่ครับเพราะพรุ่งนี้อบรมเด็กนักเรียนตำบลหนองยายพิมพ์ นะครับที่มาก็ ลุยงานกันต่อ ไอ้มัดริมขอบเพราะเส้นเดียวก็พอนั่นแหละ ซื้อไม่เป็นอย่างละแม็กเข้า บ่แม่นเนี่ยพวกมันได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ มันจะได้ซอยกันยิ่ง ลวดพันซอยกันได้เอา เพิ่ม มันก็ได้อยู่ดอก อย่ายิงเล็บกันเด้อ ได้ยิงเล็บกันใช่ล่ะ
การหนาปลาตามปลาย
ก็ประมาณนี้นะครับงานเราก็ทั้งวัน นะครับก็ไม่มีวันหยุดนะครับก็ทุกจริงๆแล้วก็มันเกือบไม่ได้หยุดนะครับก็มีออกทุกวัน จะไม่ส่งเตียงก็มีงานตอนนั้นตอนนี้ฉะนั้นงานมันก็มีอยู่เรื่อยๆทุกวัน นะครับใครว่าชีวิตพระมันสบายก็ มันก็ดูบริบทนะครับว่าถ้าสบายก็คือเราก็มีแค่นอน นั่นคือสบายแต่ถ้า เพื่อประโยชน์ความสุขของพี่น้องประชาชน ถ้าเป็นโอกาสได้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อะไรที่มันเกิดประโยชน์ก็ทำครับสิ่งใดที่ดีก็ทำ ถ้ามัวแต่ดราม่ามากมันก็ไม่ได้ทำนั่นแหละครับ ก็นั่งอยู่เฉยๆครับมันจะไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าดิ้นก็ทุกข์แต่ถ้าทุกข์แล้วเกิดจากความรู้สึกด้านข้างขวานี่บนมุมบนนี้มันวางๆเลยมันเอื้อม นั่นแหละใหญ่ๆเลย นั่นแหละ โอเค เอาบอลโซ่วางๆอย่าไปเอาบอลที่มันถือตัวหนังสือ มันสิอ่านบ่ได้ แต่ตรงนั้นมันวางข้างของหญิงเห็นป่ะ พอแล้วนั่นพอแล้วไปพอ นะครับก็ ติด ตอกเลยครับเป๊กตอกเลย นะครับที่อำเภอหนองหงส์ครับ เมื่อกี้ก็ผ่านนน้องกีนะครับไม่ได้บันทึกเพราะว่ามันเป็นช่วงตลาดนัดอันนี้ทีนี้นนสุวรรณแล้วครับนนสุวรรณ อยู่ข้างกำแพงนะครับ ปินทองปินทองพับตะปู โอ้ยเนาะ โอเคมัด แล้วก็ลวดดึงใส่บอล ใบเสมาพอดี ลวดดึงใส่ใบเสมาพอดีโอเค นนสุวรรณครับนนสุวรรณ ณ ขณะนี้อำเภอโนนดินแดงนะครับ จุด ติดป้ายวันนี้ก็อู่โนนดินแดงเซอร์วิส อำเภอโนนดินแดงนะครับอำเภอโนนดินแดง ลานประจำที่เรามาติดป้ายตลอดทุกปี นะครับได้ความอนุเคราะห์จากอู่โนนดินแดงเซอร์วิส <coughs> จากโนนดินแดงก็ไปต่อที่อำเภอละหารทรายและอำเภอเฉลิมพระเกียรติ แล้วเข้าวัดครับวันนี้น่าจะค่ำ ฉะนั้นเราออกมาตั้งแต่7 โมงเช้านะครับยาวเลย โครงการหมอลำสร้างบ้านตอนนี้ข้างบนก็เตรียมตัวแล้วครับมาแล้ว เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ เร่งทำเวลา ถ้าตั้งก็ป้ายนะมันสิเห็นบ่นี่ ถ้าตั้งก็ป้ายนี่ ใส่กระป้ายเรามันสิเห็นบ่ สูงบ่ พ้นบ่ ใส่กระป้ายหน่อยไหม พ้นรถบ่นี่ ลองมาตั้งก่อนก็ได้ครับ ลงเม็ดล่ะ ต้องกรีดครับเพราะว่ามันลม ต้องกรีด เร่งมือครับฝนตกแล้วครับฝนลงเม็ดแล้วครับ ลองเอาใส่เสาหน่อยก่อน ลองเอาใส่เสา เหลืองก่อน โอเคตั้งมึง เอาลงมึงเอาลงเอาลงเอาลงธรรมดาเอาลงเลยลงอีก ลงอีก โอ้รถบังเดี๋ยว เอายกอีกนิดนึงยกนิดนึง ยก อีก นิดเดียวนิดเดียว มัดเลยครับ ได้บ่ ครับขณะนี้ก็เดินทางไปที่ จากโนนดินแดงไปละหารทรายครับตอนนี้ฝนตกแรงมาก นะครับการจราจรก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าหนึ่ง ทัศนวิสัยตอนนี้ไม่ได้เลยครับ ต้องเปิดไฟวิ่งนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็เตรียมตัวไปติดป้ายแต่ไม่รู้จะติดได้หรือเปล่าครับเพราะว่ามันฝนตกแรง ดูน้ำข้างๆเลยครับตอนนี้สุดยอดเลย อันนี้โครงการติดป้ายหมอลำนะครับปีที่2โครงการหมอลำสร้างบ้านนะครับหาเงินสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ ซึ่งปีนี้ก็ตามเดิมนะครับ3หลังเหมือนเดิมหลังละ100,000 บาท และก็ส่วนปัจจัยที่เหลือก็จะซื้อเตียงซื้อโลง นะครับมาเพื่อไปมอบให้กับผู้ป่วย ติดเตียงนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็ ฝากทุกท่านช่วยอุดหนุนนะครับบัตรการกุศล120 บาท นะครับไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดครับเพราะว่าจุดประสงค์เพื่อให้อยากพี่น้อง ได้ชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างสนุก และก็มีความสุขในการชมมหรสพนะครับ ฉะนั้นวันที่6พฤศจิกาเจอกันครับ แต่ตอนนี้พระก็เจอตั้งแต่7 โมงเช้า จนถึงตอนนี้ครับ อำเภอที่6นะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ ไล่ตั้งแต่นางรองชำนิ ลำไปมาศโอ้โหเหรอวะ หนองหงหนองกี โนนสุวรรณปะคำโนนดินแดงและก็ตอนนี้กำลังไปที่ละหารทรายเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เข้าวัดนะครับ อ้าวไปต่อครับพี่น้องฝนเริ่มบางแล้วครับ
มันอยู่มาเข้าบ้านกันเลย
ณที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับแยกตะโก ครับแยกตะโก ส่วนละหารทรายยังไม่ได้ติดนะครับฝนตกแรงมาก วันนี้ก็น่าจะเป็นป้ายสุดท้ายแล้วก็กลับวัดครับ ดูใหม่น้ำดูใหม่เออ สามแยกตะโกรถเยอะครับ ช่วงค่ำ ตั้งแต่7 โมงเช้าครับตั้งแต่7 โมง ก็รวมแล้วน่าจะประมาณชำนิลำปลายมาศ หนองหงส์หนองกี นะครับโนนสุวรรณปากคำโนนดินแดง ละหานทรายติดไม่ได้ฝนตกแรง แล้วก็เฉลิมพระเกียรติ8 อำเภอครับ วันนี้วิ่งยาวเลย8 อำเภอ โอเคครับโอเค เริ่มจะเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> เหลือจากป้าย เหลือจากป้าย เอาปิ้นปิ้นปิ้นยกลงไปเหลือม ต้องดึงหัวเสมอกันเด้อ